คำตอบวัดใจมากเลยสองข้อนี้ไม่ค่อยวัดหรอกไอ้วัดวัดสองข้อนี้แหละ วัดใจเลย
ทำไมทำไมทำทำไมถึง
ทำไมต้องเป็นตุ๊กตาหมีอะ
ไม่ได้เหรอ
เออถ้า
ไปข้อต่อไปดีกว่าครับ
ถ้าไม่ไม่ไม่ถ้าจะมาขนาดนี้แล้วอยากรู้ไหม พูดได้แล้วแหละ
อ่าพี่ธวัฒน์บอกเองอ่ะพี่ธวัฒน์บอก
อ่าโอเคโอเคโอเคคือแบบแม่แบบจะชอบซื้อตุ๊กตาหมีมาให้ครับแล้วก็แบบวางแบบบนโซฟาบนเตียงอะไรพวกนี้เยอะๆครับก็เลยแบบชอบ อืม
แล้ว มีตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ ถ้ายังไม่มีจะให้แปลงร่างไปที่บ้าน
อ่ะ
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมเป็นพ่อมด จบไปร่างเป็น
เอ้ยต้องถามก่อนนะว่าตุ๊กตามันตัวประมาณเท่าไหร่
อืม
เท่าไหร่นะ
อืม
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่านี้ จงเป็นหมี ตุ๊กตาหมี
ไม่เพราะว่าตุ๊กตาเขา
แล้วแล้วไงต่อ แล้วไงต่อครับ
จบแล้วหมายถึงว่าแปลงร่างแล้ว
อืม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 โอเคครับผมก็
ไปข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายแล้วครับผม
บ้าน